เมื่อเราปฏิบัติแล้ว ก็สมควรที่จะรู้ประโยชน์ ของการปฏิบัติ โดยทั่วไป จิตใจของเรานั้นก็ จะวิ่ง ออกไปตาม สิ่งที่เรานึกคิดต่างๆล่องลอยไป ไม่มีกฎเกณฑ์ อันนี้พอเรามาฝึก มาฝึกก็เป็นการเรียบเรียงจิตของเราให้เป็นระเบียบ จิตที่เป็นระเบียบก็จะมีคุณภาพ คุณภาพของจิตอย่างนี้ก็ทำให้ สุขภาพจิตของเราสมบูรณ์ขึ้น อีกอย่างหนึ่ง การฝึกฝนอยู่กับปัจจุบัน จิตเรามักโน้มไปในอดีตบ้าง โน้มไปในอนาคตบ้าง โดยเฉพาะในอดีตความรู้สึกนึกคิดต่างๆก็จะไป อยู่กับเรื่องราวในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งยังประโยชน์ได้น้อย แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นประโยชน์ที่สำคัญ ที่เราควรจะได้รับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้ประโยชน์ก็คือ การที่เราได้พัฒนา สมาธิ วิปัสสนา ให้ก้าวหน้าขึ้น ทุกๆครั้งที่เราปฏิบัติ มีผล เป็นการเก็บสะสม ภูมิธรรมของเราไปด้วย ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราได้ทำความเข้าใจ ในเรื่องหลักการและเหตุผลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพุทธพจน์ คำพูดของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ แนะนำไว้ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ อันนี้เราได้ศึกษา ได้ความรู้ ได้ทำความเข้าใจแล้วก็เอานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตของเรา อันนี้คือประโยชน์คร่าวๆที่เราได้จากการปฏิบัติ ประโยชน์ อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์ที่เรา ได้ก็คือการที่เรา มีกัลยาณมิตร มีทีมงานมีกลุ่มมีองค์กร เกิดขึ้น ทำให้เรามีบทบาท ทำให้เราได้มี มิตร ร่วมธรรมะ ซึ่งปฏิบัติไปพร้อมกับเรา แล้วก็ช่วยกันพยุงทางด้านจิตใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็น ประโยชน์คร่าวๆที่กล่าวมา